อาตมาก็ลงจากวิหารมาทำไมคุณยายชี้หน้าพระนะบอกว่าวันหลังนะอย่าเสือกไปบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านยายตอนวันหวยจะออกนะ ไม่ถูกสักตัวเลย ว่าอย่างนั้น วันก่อนเณรไปถูก2ตัวนี้มาหาไปไม่ถูกสักตัวเลย โอ้โชคไม่ดีมาหาเนี่ย เนี่ยอาตมาก็มาคิดว่าตอนเช้าคุณยายใส่อะไรเนาะนั่งคิด ไข่ต้มใบหนึ่ง ข้าวเหนียวเนี่ยใส่ถุง3นิ้วเนี่ยถุงหนึ่ง เดินเป็นกิโลก็มีแค่นั้นไข่กิ้งอยู่ในบาโครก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  กลับมาก็ฉันไข่ใบนั้นตลอดทั้งวัน เนี่ย ใส่แค่นั้นจะเอาตั้งหลายล้านนะโยมเนี่ยอย่างนั้นบางคนเป็นอย่างนี้ทำบุญแล้วอยากได้เยอะๆขอบ้านขอรถขอไอ้นั่นขอไอ้นี่ไม่ได้อย่าไปทำบุญอย่างนั้นการทำบุญคือการเสียสละ บางคนเนี่ยชอบทำบุญแข่งกัน เนี่ยถ้าแข่งกันก็ไม่ดีไม่ได้บุญ สมมติว่าคนนั้นทำ100เราอาจจะคิดว่าอ๋อมันทำ100กูจะทำ200อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บุญเพราะว่าแข่งกัน ที่วัดอาตมามีโยมไปนอนวัด ไม่กี่คนน่ะไม่เหมือนที่นี่ที่นี่มีโยมนอนวัดเยอะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยอาราธนาศีลเพราะมาก เดี๋ยวต้องขออัดเสียงไว้ก่อนจะเอาไปเปิดที่ภาคเหนือ เนี่ยคุณยายอาราธนาเพราะมากไม่เคยได้ยินที่ไหนอาราธนาศีลเพราะเท่าที่นี่ ไปที่ไหนก็ มะยังพันเตวิสุงวิสุงธรรมดาแต่ที่นี่เป็นทำนองสนอเพราะมาก เดี๋ยวจะเชิญไปเชียงใหม่ไปเป็นมัคคณายิกานะ ผู้ชายเขาเรียกมัคคณายกผู้หญิงเรียกมัคคณายิกาไปเป็น พ่ออาจารย์ที่เชียงใหม่ให้หน่อยไปบอก ไปเนาะลาลูกลาหลานนะเดี๋ยวจะซื้อตั๋วเครื่องบินให้ ไปอยู่เชียงใหม่ <laughs> ไปอยู่นำกันที่เชียงใหม่นะ เนาะ เนี่ย มีคุณยายมานอนวัด เนี่ยที่วัดที่เชียงใหม่นะ หิ้วตะกร้ามาเข้าวัดมาคนแรกชื่อว่ายายสม มีไหมชื่อสมที่นี่อ่ะ ไม่ใช่สม เหล่าพลค้อนะสมเชียงใหม่นะ ยายสมหิ้วตะกร้าเข้าวัดมาท่านมหา วันนี้คุณยายจะมารับศีลแปดเจ้าค่ะ ก็รับศีลแปดแล้วขึ้นไปบนวิหาร ทางภาคเหนือเขาเรียกวิหารนะไปนอนบนวิหาร ยายแดงเดินตามมาเนี่ยยายแดงกับยายสมนี่ทะเลาะกันไม่ถูกกันไม่ค่อยคุยกัน ยายแดงหิ้วตะกร้าเข้าวัดมา ทำขันศีลจะขอศีลแปดเนี่ยยกขันจะถวายอาตมา จะมารับศีลแปดดีดีดี พอยกสิขันศีลจะประเคนเห็นยายสมคู่อริอยู่บนวิหาร อารมณ์เปลี่ยนเลยนะคนถ้าหากว่าไม่ถูกกันเห็นกัน จากพูดเพราะๆกลายเป็นพูดไม่เพราะเลยยกขันจะถวายเห็น รีบเอาขันกลับคืนอาตมาก็ยังไม่ได้รับประเคนถามอาตมา ท่านทำไมเหรอยายยายแดงมีอะไรเหรออีสมมันมานานหรือยัง กลายเป็นอีเลยนะ มาก่อนหน้ายายแป๊บเดียวละมันเอาศีลกับใครอย่างเงี้ยคนเหนือจะถามอย่างนั้นเนาะเอาศีลกับใครก็เอากับอาตมานะ ศีลเหลือยายสมยายไม่เอานะไปหาพระมาให้ศีลยายใหม่ไง เอา ศีลเหลือ มีด้วยเหรอศีลเหลือเนี่ยกำลังเคยได้ยินนะศีลเหลือไม่เอา ต้องไปหาพระมาให้ใหม่ดีนะมี2คนถ้ามี10คน20คนจะเอาพระที่ไหนมาให้ศีลเนาะ2คน ไม่ถูกกัน เวลานอนบนวิหารนี่ก็เอาหัวไปคนละทิศ และเอาเท้ายื่นหากันนอนเนี่ยนะไม่นอนเอาหัวไปทิศเดียวกัน2คนน่ะอยู่คุ้มใต้กับคุ้มเหนือเนี่ย2คนไม่ถูกกัน เวลาทำบุญก็เหมือนกัน วัดอาตมาเป็นวัดร้างถ้าโยมไปเห็นโยมจะสงสาร อย่างวัดเรานี่ยังมีเสนาสนะนะวัดศรีแก้วนี่มีครบ แต่ของอาตมากำลังสร้างวิหารหลังแรกตัวอาตมาก็ยังอยู่กระต๊อบอยู่เลยมุงจากอยู่ เนี่ย2คนนี้ก็ไปนอนวัดเนาะ แล้วช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็ สร้างวิหาร แล้วเขาก็เอากระเบื้องมา สั่งกระเบื้องไปจากกรุงเทพเนี่ยแหละเอาไปมุง และกระเบื้องเนี่ยแผ่นละ20ก็เราก็มีเสาลำโพงอย่างนี้แหละอย่างบ้านเราเนี่ยเสาลำโพงสูงๆเนี่ยอย่างอีสานบ้านเราเนี่ยแหละ พระก็ประกาศญาติโยม ใครจะมาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมานะ แผ่นละ20ยายสมได้ยินก่อนยายสมวิ่งเข้าวัดมาท่านประกาศอะไรเนี่ยกระเบื้องแผ่นละ20ยายจะทำบุญไหมอ่ะทำใครมาทำหรือยังยังยายเนี่ยเป็นคนแรกดีดีดีจะได้ทำบุญเป็นคนแรก ทำบุญ20ได้1แผ่น เขาประกาศบัดนี้ยายสมมาทำบุญแล้ว1แผ่น20ยายสมยิ้มเพราะว่าได้ทำบุญเป็นคนแรก เดินรอบวิหาร กลับมาหาอาตมาท่าน กระเบื้องที่ยายทำบุญขอเอามุงตรงเศียรพระตรงเศียรพระนี่นะตรงกลางจะได้บุญเยอะๆแล้วขอโทษท่านประกาศอีกครั้งหนึ่งนี่แหละชื่อยายเนี่ยขอประกาศเป็นรอบสอง ก็เมื่อกี้ก็ประกาศแล้วเผื่อเทวดามันนอนหลับไม่ได้ยินชื่อยายมันลืมจดทำยังไงเนี่ย ได้ประกาศเป็นรอบที่สองเรียกเทวดาด้วยนะเทวดาตื่นนะ มาจดชื่อยายสมทำบุญกระเบื้อง1แผ่น20 บาทยิ้ม เดินจะออกปากประตูวัดอยู่แล้วหันกลับมาท่าน ไอ้ลำโพงเนี่ยมันดังไปถึงบ้านอีแดงไหมเนี่ย คู่อาริ ถามหา ดัง ฝากบอกอีแดงด้วยว่ายายทำบุญก่อนมัน20เฮ้ยแล้วเดี๋ยวเขามาด่าพระยังไงอ่ะไม่เป็นไรมันมาด่าเดี๋ยวยายช่วยด่าจะรอมันอยู่หน้าวัดนี่แหละ ไม่ถูกกันนะทำบุญยังหาเรื่องกันอยู่ เอาก็เอาเนาะโยมเขาใช้เนี่ยพระก็ต้องตามโยม ยายแดงยายสมฝากบอกว่ามาทำบุญก่อนแล้วนะ20ยายสมว่า สะใจ ไปแล้วนะท่านตัวใครตัวมันวะ ทิ้งพระเฉยเลย แล้วกลับไปกินข้าวที่บ้าน ยายแดงได้ยินเหรอมีคนหาเรื่องอ๋ออีสม แค่20 บาทมาประกาศ2 หน 3 หน มาหาก็โง่ชิปประกาศอยู่นั่นแหละวะ นี่อย่าไปด่าคน อ๋อด่าพระว่าโง่ชิปเลยนะ เข้าวัดมาท่านประกาศอะไรกนักกหนาก็ไอ้แค่ตัง20นี่แหละ มันจะอะไรกนักกหนา เขาบอกยายเขาบอกอาตมาก็ต้องประกาศ ล้วงกระเป๋าแบงค์ร้อยตบโต๊ะปั้งเลยนะ นี่100เนี่ยเยอะกว่าของอีสมนั่นแหละ80แล้วก็ท่านประกาศดังๆนะ และลำโพงเนี่ยหันไปทางบ้านอีสมด้วยมันจะได้รู้ชัดๆด้วยเลยว่าใครรวยกว่ากันนะ ใช้เณรขึ้นเสาลำโพง เณรขึ้นหน่อย หันลำโพงไปบ้านยายสม ญาติโยมตอนนี้ยายแดงมาทำบุญแล้วนะ100เอาบอกให้อีสมด้วยสิว่าเยอะกว่าของมัน80ยายสมยายแดงฝากบอกว่าเยอะกว่าของยายสม80เนี่ย ยายแดงสะใจกูละกูกลับละนะไปแล้วนะท่านสาธุก็กลับบ้าน ยายสมอยู่ที่นั่นกำลัง กินข้าวเนาะ ทิ้งช้อนกระแล่งเลยนะไม่ได้ โอ้ยผิดใจ เอ๊ะอะไรเนี่ยมันทำบุญทับกูเหรอเนี่ยอีกแค่100เดียวนะมาหาก็โง่ทำไมต้องหันลำโพงมาบ้านกูเงี้ย เดี๋ยวกูไปก่อน ออกบ้านมานะ ล้วงไป500ตบโต๊ะปังนี่ท่านมาหาแม่ทำบุญอีกนะ500บวกตะกี้เป็น520เยอะกว่าของยายแดงไปนะตั้ง420และลำโพงวัดเรามีอีกไหมมีกี่อัน3น่ะขนติดให้หมดแล้วก็หันไปทางบ้านยายแดงเนี่ย <laughs> แล้วประกาศ วันนั้นวันเดียวญาติโยมเอ้ยเดี๋ยวยายสมทำยายแดงทำเนนก็หันลำโพงกลับไปกลับมาอาตมาก็ประกาศอยู่ข้างล่างได้ 38,000 กว่าบาทนะ